ล้างครับ อุ่นน่าจะดม กลัวมันตก ก็อย่าง
อืม
สวัสดีครับ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาไลฟ์ Buttero กันนะครับ ถ้าลูกค้าเข้ามาก็ขาย
ใครเข้ามาก็ฝากกดแชร์
ใช่ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวรอรอกันสักครู่หนึ่ง เดี๋ยววันนี้ตอนท้ายๆไลฟ์นะครับเดี๋ยวเรามีแจกหนัง Buttero นะครับ ยังไงฝากกดแชร์ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ให้ลูกค้าแชร์ไว้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายที่เราจะแจกเนี่ยถ้าลูกค้าไม่แชร์เนี่ยเราจะลูกค้าจะไม่ได้สิทธิ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการแจกของนะครับถ้าลูกค้าแชร์เราก็จะแจกให้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงพอได้ยินกันไหมฮะ
ลูกค้าคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ เสียงได้ยินภาพเป็นยังไงบ้าง
แต่มันจะ ดีเลย์นิดนิด
ได้ยินไหม ลูกค้าเสียงโอเคไหมคะ ฝากคอมเมนต์นิดนึง ภาพเป็นยังไงบ้าง เสียง ดี
โอเคไหมฮะ
ตอนนี้เข้ามา ยี่สิบสอง คนแล้ว เดี๋ยวรอ สวัสดีค่ะ
ตรงนี้ก็คือ Buttero นะฮะทั้งหมดวันนี้เราจะมาเป็น หนังในกลุ่มของ Buttero กันนะครับ
ลูกค้าเข้ามา เสียงโอเคไหมคะ ฝาก
โอเคโอเค
คอมเมนต์โอเค
ลูกค้าว่าโอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ก็เป็น เห็นไหม
เห็น เห็นค่ะ เห็น
เนาะโอเคนี่ก็เป็นหนังของวาเพียนะครับ Buttero จากโรงฟอก วาเพียนะฮะที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ อืม
วันนี้เราจะมาจะมาคุยอะไรกันบ้างคะวันนี้ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง
น่าจะน่าจะเป็นบูเทโลเป็นหลัก
เกี่ยวกับ Buttero แล้วก็ มาจากโรงฟอกไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะ Buttero เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ทำอะไรได้บ้างสีก็อาจจะหยิบให้ลูกค้าดูให้ชัดๆอีกทีหนึ่งยังไงฝากลูกค้าจำเป็นแบบรหัสสีอะไรนิดนึงเนาะ
อืม ได้ จำรหัสสีจำรหัสสีเพราะว่าโรงฟอกนี้เขาจะใช้เป็น
สีมันใกล้กันมาก
ตัวเลข
ใช่
เป็นตัวเลขแบบนี้ฮะ
ถ้าลูกค้าแบบซื้อกันอยู่แล้วหรือเคยเห็นเนี่ยค่ะ
อ่า
ใกล้กว่านี้
ใกล้กว่านี้
ไม่เห็นประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหม
ใช
โอเค
่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกรหัสสีอีกทีนึงแล้วก็ฝากลูกค้าแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแจก
ใช่
Buttero เนี่ยแหละวันนี้
ใช่ฝากลูกค้าแชร์ให้ด้วยนะ
นะฮะ แต่ว่าตอนตอนแจกเนี่ยอาจจะต้องเป็นชื่อสีที่ถูกต้องเป็นรหัสสีที่ถูกต้องนะฮะบางตัวไม่มีรหัสสีก็จะเป็นชื่อนะครับอย่าง ตัวนี้โอลิว่าอย่างเงี้ยฮะก็ลูกค้าก็จำไว้มันคือสีสีใหม่ล่าสุดเลยโอลิว่า
อันนี้เป็นสีใหม่ค่ะ ใช่มันเลยไม่ได้มีรหัสคือเขาไม่ได้ทำ
นะฮะ
ไม่ได้ทำทั่วไปสีนี้ ทำพิเศษอะนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ Buttero เรามีทั้งหมดสิบหกสีละรวมสีธรรมชาติด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปเรื่อยๆเลยละกันนะฮะเพราะหนังตัวนี้เป็นหนัง
ห้า สามสิบคนแล้วโอเค
Buttero นะฮะ
ชื่อหนังบูเทโลค่ะ
เป็นหนังฟอกฝาดหน้าเรียบเลย หน้าเรียบสนิท
ใช่ อ่า ประมาณนี้ค่ะ
อ่าเป็นหนังที่แบบดูคลาสสิกมากๆย้อมทะลุนะครับหลายๆคนอาจจะงงๆว่าเอ๊ยย้อมทะลุคือยังไง
ย้ำทะลุคืออะไรค่ะ
อ่านี่เราดูขอบของหนังนะครับถ้ามันไม่ขาว
ไม่ ไม่ค่อยชัด เออ ประมาณนี้ค่ะ
อ่าก็คือย้อมทะลุเรียบร้อยละนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยเราตัดข้างมาปุ๊บมันจะเป็นสีที่
ย้อมทะลุดียังไงคะ
ค่อนข้างใกล้เคียง
อ่า
สีค่อนข้างใกล้เคียงกับด้านหน้าฮะอย่างเวลาเราไปขัดขอบหรือเวลาไปใช้งานเงี้ยขอบมันก็จะดูแบบไม่เป็นสีขาวเหมือนแฮมเบอร์เกอร์อะลูกค้าก็จะใช้แบบกำอะไรอย่างเงี้ยขัดขอบได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปแบบแต่งสีทาขอบมาก
ค่ะ ใช่
นะฮะนี่ให้ดูชัดๆว่าขอบมัน ไม่ใช่ไม่ใช่แค่สีเดียวถ้าลูกเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าทุกสีของเขาเนี่ย
นี่นี่ ขัดแล้วมันก็จะเป็นประมาณ
อ่าอย่างเขียวเขียว สีเขียวนะครับ นี่เขาก็จะย้อมทะลุเป็นสีเขียวมาแล้ว อืมด้านหลังนี่คือย้อมมาแล้วนะฮะเป็นเขียวหมดข้างหน้า
เนี่ยเวลาขัดขอบมันก็จะอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า หนัง Buttero เนี่ยก็ทำได้หลายอย่างฮะกระเป๋าสตางค์ ทำได้อยู่แล้วหลายๆคนก็ทำกันอยู่แล้วเนาะของงานชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ทำได้หมดนะฮะมีหลายรูปแบบพวก passport holder ก็ทำได้อย่างนี้ฮะคือการย้อม เห็นย้อมทะลุ
เห็นค่ะเห็น
เราก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างเนียนเนาะใช้กำธรรมดาขัดธรรมดามันก็ขึ้นเงาได้ละ หนังฟอกฝาดหลายๆคนก็อาจจะงงนะว่าเอ๊ะมันต่างกับฟอกโคมยังไงหนังฟอกฝาดเนี่ยมันเป็นหนังที่ฟอกธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าเคยเข้ามาได้ได้แบบได้กลิ่นของมันอ่ะกลิ่นมันจะหอมมากนะฮะแล้วก็สัมผัสเนี่ยก็ค่อนข้างมีทรงนิดนึงเพราะว่าหนังหนังก็จะค่อนข้างมีทรงหน่อยๆพวกนี้
นี่
ลูกค้าเอาไปดัดน้ำได้ขัดขอบได้อันนี้คือเราปั๊มบล็อกธรรมดาเนี่ยขอบก็จะขึ้นละในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นหนังตัวนี้นี่คุณภาพไม่แบบสุดยอดมากนะฮะโดยปกติของเราที่เอาเข้ามาเนี่ยจะมีแต่ความหนาประมาณสองมิลนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าต้องการแบบใช้บางหรือเอาไปซ้อนด้านในอย่างเงี้ยก็ปอกได้ไปปอกบางได้
อืม
ลูกค้าก็จะได้ชิ้นหนึ่งเป็นปกนอกอาจจะต้องใช้หนาหน่อยนะครับประมาณ หนึ่งจุดแปด เนี่ยแล้วก็ด้านในก็แล้วแต่ความชอบว่าเออสักประมาณมิลมิลสองอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะฮะครับโดยไอ้หนังฟอกฝาดกลุ่มนี้ของ Buttero เนี่ยที่เราเอาเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีใบการันตีให้อันนี้คือรูปแบบของใบการันตีนะฮะมันก็จะมีพวก คิว อาร์ code เกี่ยวกับกลุ่มโรงฟอกข้อมูลเกี่ยวกับสมาคมนะฮะซึ่งใบการันตีอันนี้ก็คือเป็นใบการันตีว่าหนังกลุ่มนี้ได้รับคุณภาพมีการฟอกจากวัตถุดิบธรรมชาตินะครับไม่มี
สารเคมีอ่ะ
สารพิษอันตรายเป็นการแบบฟอกแบบแบบเก่าแก่เนาะเป็น
ใช่
tradition ของเขานะฮะอย่างพวกนี้นี่เขาก็จะมีแบบหนังสือที่เล่าเกี่ยวกับ
ซึ่งเป็น อืมเป็น
รายละเอียดในการฟอกมานี่
เป็นเป็นใบรับรองที่ออกจากสมาคม
ใช่ อันนี้อันนี้เป็นอันนี้คือสมาคมนะครับ
อืม ค่ะเป็นสมาคมค่ะ
รูปมือนี้คือสมาคมที่เห็นอยู่
ในสมาค่ะในสมาคมก็จะมีโรงฟอก
ใช่ ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบสามโลปัจจุบันนี้ประมาณยี่สิบสามโรงละที่จะได้ใบการันตีรับรองจากสมาคม
อ่าประมาณยี่สิบสามโรง ค่ะ ซึ่งโรงฟอกทุกโรงโรงฟอกเนี่ยคือจะทำหนังฟอกฝาด
อืม
ทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ว่าโรงฟอกเนี่ยทำหนังอะไรก็จะได้นะ
ใช่
โรงฟอกต้องทำเฉพาะหนังฟอกฝาด
แล้วก็ได้มาตรฐาน
แล้วเขาก็จะมีอ่าเป็นมาตรฐานของเขาเฉพาะตัวเฉพาะตัวไปไม่ใช่ว่า
ค่ะ ใช่
โรงฟอกนะในกลุ่มปุ๊บทำอะไรออกมาได้หมดไม่ได้ฮะต้องเฉพาะตัวเพราะฉะนั้นในการทำเนี่ยเราก็จะมีการเซ็นสัญญา contract อย่างตัวเนี้ยเป็นหนังในกลุ่มของ Buttero ที่อยู่ในโรงฟอกของวาเพีย
ค่ะ
เราก็จะมีการ sign contract นะฮะของบริษัท Vivat Leather กับของวาเพียอย่างนี้เพื่อเป็นการรับรองนะครับ
เพื่อเราจะได้ซื้อใบการันตีได้
ใช่ ว่าเราเนี่ยสั่งหนังจากโรงฟอกสมาคมก็จะออกใบรับรองให้กับหนังที่เราเนี่ยซื้อจากโรงฟอกโดยใบรับรองพวกนี้
เราก็มีสิทธิ์ที่จะซื้ออ่าติดต่อกับสมาคมค่ะ
เราก็ต้องทำการติดต่อเนี่ยซื้อจาก สมาคมมานะครับ
อืม
ก็เราก็จะมีโควต้าตามหนังที่เราซื้อว่าเอ้ยเราซื้อหนังเท่าไหร่ใบการันตีควรจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะฮะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับพวกใบการันตียังไงถ้าเกิดใครใครสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะฮะแล้วยังไงฝากแชร์ด้วยแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวเรามาแจก
ค่ะถามได้ค่ะ เดี๋ยวตอนท้าย
Buttero กันนะฮะเป็น ไซส์ เอ สี่ นะครับ ยังไงฝากแชร์แล้วเดี๋ยวเราจะให้พิมพ์รหัสสีแล้วเดี๋ยวเข้ามาดูกัน
ใครไม่แชร์ใครไม่แชร์อาจจะไม่ไม่ได้สิทธิ์นั้นนะคะฝากแชร์ด้วย แล้วก็หนังหนัง Buttero ที่เราขายนี่เป็นส่วนไหนคะ
อ่า
ที่เราวางอยู่นี่เป็นส่วนไหนคะ
หนังหนัง Buttero โดยหลักนะครับ อันนี้นี่ทรงอันนี้เลยครับนี่
ค่ะ เป็นส่วนไหนคะ ค่ะ เป็นทรงอะไรคะอันนี้
ทรงนี้คือ double shoulder อ่าเป็นช่วงช่วงไหล่ด้านบนของ
อ่า
Buttero อ่าของวัว
หนังมันจะมีหลายแบบค่ะ
อ่า โดยในกลุ่มโรงฟอกเนี่ย อันนี้อันนี้คืออันนี้เห็นไหมเอ่ย
เห็นค่ะเห็นค่ะ
อันนี้คือคือวัวหนึ่งตัวนะฮะบ้านเราส่วนใหญ่จะแบ่งแบบนี้ก็คือเป็นซ้ายขวานะฮะแต่ว่าทางฝั่งของยุโรปหรืออิตาลีที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น part part ไปก็คือ shoulder นะฮะส่วนไหล่นะครับ
อ่า
belly อ่าช่วงท้องตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงสะโพกก็คือด้านล่าง
สะโพกเราก็จะเป็นพวกเข็มขัดเนื้อของร้านเราค่ะ
อืมใช่ฮะอ่าโดยโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดทำกระเป๋าเราจะใช้แต่ shoulder นะครับเพราะว่าความหนาเนี่ยกำลังดีและเนื้อกำลังดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนโรงฟอกนี้ก็มี belly ด้วยเหมือนกันแต่ว่าอ่า
เบลลี่เมื่อกี้ที่เราโชว์ค่ะ
ใช่ตรงตรงด้านนี้
ค่ะตรงนั้นนะคะ
มันจะเป็นหนังช่วงท้องนะครับ หนังช่วงท้อง มันก็ค่อนข้างนิ่มเนาะเหมือนเหมือนท้องคนเราเลย ท้องคนเราก็จะค่อนข้างนิ่มย้วย หลาย ๆ คนถ้าเกิดเคยใช้หนังเนี่ยจะรู้ว่าหนังช่วงท้องเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะหลีกเลี่ยงเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับ เราก็เลยเลือกเฉพาะส่วน double shoulder ตรงนี้มาอ่าซึ่งเป็นช่วงที่แข็งแรงที่สุดนะครับ แต่ว่าโรงฟอกของวาเพียเนี่ยไม่ได้ทำช่วงสะโพกที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะเพราะว่ามันหนาเกินความจำเป็นที่เขาจะต้องใช้สำหรับกระเป๋าเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่หนังช่วงสะโพกเนี่ยจะไปทำพวกหนังเข็มขัดอะไรแบบนี้สักสามมิลสี่มิลขึ้นไปนะฮะถ้ากระเป๋าสามมิลนี่ก็น่าจะหนักเกินไปเนาะ
ลูกค้ามีคำถามก็พิมพ์มาได้นะคะ
นะฮะ
คอมเมนต์มาได้เล็ย
ก นี่ฮะ อันนี้อันนี้ก็คือถ้าเห็นเห็นหนังแผ่นใหญ่ไหม
เห็นในในเห็นค่ะเห็นในนั้น
เห็นเนาะ อันนี้อันนี้ก็คือหนังแผ่นใหญ่นะครับ ของเราที่ที่วางอยู่นี้ก็คือหนังแผ่นใหญ่ก็คือ double shoulder พวก double shoulder เนี่ยไซส์เนี่ยก็จะอยู่สักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเซน นะฮะ ถ้าถ้าดูชัดๆ เดี๋ยวลองดึงออกมาให้ดูสัก
ปานช่วยหน่อยเออ
หนึ่งแผ่นขอสีน้ำเงินออกมาก็ได้ เดี๋ยวอยู่
ลูกค้ามีคำถามก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวเราทางร้านตอบให้นะคะ คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าอยากเห็นสีไหน
ใครสงสัยอะไรถ้า ถ้าพูดไม่ครบอย่างเงี้ย
ชัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนเอ้ยแบบมีในใจอยู่แล้วว่าเอ้ยอยากได้สีนี้มากเลยแต่แบบมันไม่ชัดเนี่ยคือทางไลฟ์เนี่ยเนี่ยอันนี้คือ
อืม
shoulder อันนี้คือสีหนึ่งศูนย์สองนะคะสีน้ำเงิน
อันนี้คือ shoulder เต็มเต็มหนึ่ง shoulder นะครับลูกค้านี่
ใช่หนึ่ง shoulder ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเห็นทั้งเห็นทั้งแผ่นไหมใช่
คือเป็นช่วงไหล่ของวัวค่ะ
ช่วงท้องเนี่ยฮะอันนี้คือด้านข้างของเขา
เห็นเห็นไม่ทั้งแผ่นแต่ว่าว่าเห็นอยู่ค่ะ
เรามันจะถูกตัดช่วงท้องออกไปแล้วนี่เห็นไหมช่วงท้องปุ๊บเพราะฉะนั้นด้านข้างเนี้ยมันจะเรียบมันจะเหลือแค่พื้นที่สี่เหลี่ยมๆที่เราใช้งานได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะอย่างแผ่นนี้นี่แบบก็สวยมาก
ลูกค้าเข้ามาฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
นี่แล้วก็อันนี้
สีธรรมชาติ Buttero สวยค่ะ สวยมากเนียน
ใช่สวยมากสวยมาก ถ้าอยากจะให้ได้กลิ่นเหมือนกันนะว่ามันหอมมากด้วยเหมือนกันแต่ว่าน่าจะไม่ได้
<laughs>
อันนี้ก็คือสแตมป์นะฮะของวาเพีย
ใช่ วาเพียก็จะมีสแตมป์อย่างนี้ของเขาค่ะ
นี่ ไซส์เขาก็จะอยู่เนี่ยฮะประมาณประมาณอย่างแผ่นเนี้ยร้อยสามสิบสามตารางเซน นะฮะบ้านเราก็ชอบเรียกกันสั้นๆเนาะเซนบ้างอะไรแบบนี้
เออ ลูกค้ามีคำถามเยอะว่าเซน
เซนเซน
<laughs> มัน มันมัน
คือจริงๆมันย่อมาจากอะไรนะ
เดซิม
ตารางเดซิเมตร
ค่ะ
ใช่ตารางเดซิเมตรก็คือเดซิเมตรหารร้อยนะ
ซึ่งหนึ่งตารางหนึ่งหนึ่งหนึ่งเซนที่เราว่าเนี้ยมันคือขนาดเท่าไหร่นะคะ
สิบคูณสิบเซน
ใช่ค่ะลูกค้า
หนึ่งตารางเซนหรือเราเรียกหนึ่งเซนเนี่ยก็คือสิบคูณสิบเซนแบบนี้ฮะสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยด้านนี้สิบด้านนี้สิบ
ไม่ไม่ค่อยเห็นค่ะเถอะอ่า ประมาณนี้ใช่ค่ะสิบคูณสิบ
ด้านนี้สิบด้านนี้สิบเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม
ลูกค้าไปคำนวณเพื่อจะทำสินค้าได้
นะฮะ ใช่คำนวณราคาสินค้าได้ครับ
หนึ่งเซนก็คือเท่าไหร่นะคะ สิบคูณสิบเซน
สิบคูณสิบเซนติเมตร
เป็นยังไงนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย
เป็นสี่เหลี่ยมเลยเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับ เป็นสี่เหลี่ยมเลยสี่เหลี่ยม
สิบคูณสิบเซนเลย
สิบเซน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 ครับอันเนี้ยเราเรียกหนึ่งตารางเซน
ใช่
บ้านเราเรียกสั้นก็เซนเซนอะไรแบบนี้
ไม่ไม่ใช่หนึ่งเซนคูณหนึ่งเซนนะลูกค้าบางทีลูกค้าจะหาว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่นี้ฮะอันนี้เล็กมาก
เอ้ย แบบหนังขายหนึ่งเซนละห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย คือมันคือสิบคูณสิบเซนนะคะลูกค้า
แต่ว่าเรื่องของเลยเป็นเรื่องการวัดหนังเลยเรื่องการวัดหนังเนี่ยอย่างอย่างที่เขาสแตมป์มาอย่างเงี้ยโดย
<laughs> เขาวัดมาจาก
โดยปัจจุบันเนี่ยอย่างพวกเนี้ย
ลง อ่า เขาวัดมาจากโรงฟอก
ที่เขาสแตมป์มาคือมันเป็นเครื่องอัตโนมัติฮะมันใช้แส่งในการวัดเราก็จะปูหนังออกไปเป็นแผ่นกว้างๆใช่ไหมฮะเขาก็ใช้แสงจับถ้าตรงที่มันเป็นพื้นที่ทึบมันจะถูกเอามาคำนวณเป็นพื้นที่
ใช ค่ะ
ถ้ามันแบบมีรูตรงกลางอย่างเงี้ยฮะแสงทะลุได้ก็ไม่ถูกคำนวณแล้วมันก็จะใช้เครื่องอัตโนมัติเนี่ยพิมพ์สแตมป์มาทางด้านหลังเลย
จะไม่คำนวณ พิมพ์เลยใช่ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันแน่นอนแล้วว่ามันมาตรฐานหมดอ่าใช่ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยตัวนี้เราอยากขายเท่านี้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ทุกอย่างมันถูกวัดมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ขนาดเท่านี้ใช่ค่ะ ค่ะเขาจะ ใช่ ค่ะ เวลาซื้อหนังต้องเอามาดมก่อนใช่ไหมคะลูกค้า กลิ่นมันหอมหนังอิตาลี
ให้กลิ่นกลิ่นจะหอมฮะอย่างอย่างบูเทโลปัจจุบันเนี่ยบูเทโลเรามีทั้งหมดสิบหกสีละ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสิบหกสีหนังส่วนใหญ่ที่เราเอาเข้ามาเนี่ยคือสองมิลความหนาสองมิล
ค่ะ
เราจะมีที่ร้านเรามีอยู่สามไซส์เนาะ
สั่งปอกได้ไหมคะ
ได้เลยครับปอกได้เลยได้หมดไม่มีปัญหาฮะ
สั่งปอกได้ค่ะ
ศูนย์จุดห้า ก็ปอกมาแล้วสำหรับคนที่ทำเคสโทรศัพท์แบบบางๆอะไรแบบนี้เลยหรือว่าไปทำคีย์เคสก็ปอกได้นะฮะ
ใช่ ลูกค้าสั่งปอกได้ ค่ะทางร้านเรามีบริการปอก มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้ายังไงทักมาสอบถามได้
ครับ
แต่ว่า
อ่ามันจะขึ้นอยู่กับขนาดอีกทีหนึ่ง
เราปอกใช่ขึ้นอยู่ค่ะขนาดอีกทีนึงค่ะ
เดี๋ยวกำลังจะเอาสีให้ลูกค้าได้ดู
อยากเห็นสีไหนชัดๆก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย
ชัด
อย่าลืมใครเข้ามาใหม่ก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ
ๆนี่ฮะอ่ะยกขึ้นมาถ้าจะยกแผ่นใหญ่น่าจะไม่ไหวอันนี้คือทั้งหมดสิบหกสี
<laughs> อยากเห็นสีไหนชัดๆคอมเมนต์มาได้เลย
ไม่แน่ใจว่า ชัดไหม
ชัดค่ะ ชัดอยู่
นะฝั่งนี้นี่อันนี้คือสิบหกสีทั้งหมดของที่ที่ร้านมีนะฮะก็เกือบจะครบทั้งหมดของเขาแล้วฮะบางสีมันใกล้เคียงกันนะฮะเราก็จะไม่ได้เอาเข้ามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูทีละสีเลยว่าแต่ละสีทั้งหมดเนี้ยเรียกว่าสีอะไรกันบ้างนะครับลูกค้าจะได้ เนาะใส่รหัสถูกนะครับ
ขอดูสีเขียว
แชร์แชร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราบอกกติกาอีกทีนึง แต่ว่าแน่นอนว่าลูกค้าต้องแชร์แน่นอนเดี๋ยวเราจะแจกอันนี้ฮะให้ลูกค้าทุกคนเลย
ตอนท้ายไลฟ์ตอนท้ายไลฟ์
เดี๋ยวมาร่วมร่วมสนุกกันนะครับ ก็ของที่ร้านเรา
ลูกค้าขอดูสีเขียวใกล้ๆหน่อยค่ะ
สีเขียวอ่านี่เขียวครับสีเขียว
คุณปิริพิริยาเนาะ
นี่อันนี้สีเขียวฮะ อันนี้เป็นไซส์ เอ สี่ ฮะที่ที่ทางร้านมีเป็นไซส์เริ่มต้นนะครับ เป็นไซส์ เอ สี่ นะฮะถัดจาก เอ สี่ ขึ้นไปนะฮะที่เรามีให้ลูกค้าก็เป็นไซส์แบ่งขายเนาะเราเรียกว่าแบ่งขายดีกว่า อันนี้จะมีพื้นที่ในการใช้งานให้เยอะหน่อยนี่ อันนี้คือไซส์ประมาณแบ่งขาย
เมื่อกี้คุณพิริยาเห็นสีเขียวใกล้ๆแล้วเนาะ เห็นไหมคะ
อันนี้สีน้ำเงินนี่นี่สีเขียวให้
ถ้าถ้าเห็นเรียบร้อยแล้วฝากฝากแจ้งนิดนึง โอเค อันนี้สีเขียวนะคะรหัสหนึ่งหนึ่งค่ะลูกค้า
อันนี้สีเขียวฮะ สีเขียวคือรหัสหนึ่งหนึ่ง
อันนี้สีเขียวเห็นเนาะ
อ่า เดี๋ยวในช่วงแจกเราอยากให้ลูกค้าพิมพ์รหัสเป็นตัวเลขนะครับ ส่วนตัวนี้อันนี้คือไซส์ขนาดแบ่งขายฮะ
ค่ะ เรามีขาย เอสี่เนาะ
อืม
เมื่อกี้ราคาเท่าไหร่คะ
ใช่เมื่อกี้เอ สี่ ฮะราคาห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ แล้วเราก็มีขนาดแบ่งขาย
อันนี้ขนาดแบ่งขายฮะเป็นประมาณหนึ่งส่วนสามของตัว
ขนาดประมาณเท่าไหร่คะ โอเค เห็นแล้วนะคะ
นะฮะ
สีเขียวใครอยากดูสีอะไรอีกบอกได้นะคะ
ความยาวเนี่ย ความยาวก็ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบเซนนะครับ โดยประมาณนะฮะร้อยสี่สิบเซนแล้วก็ด้านข้างเนี่ยตรงนี้หน้ากว้างก็อยู่ประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบเซนก็แล้วแล้วแต่ขนาดของแต่ละตัวอีกทีนึง
ค่ะคุณทรงวุฒิถามว่าแบ่งขายราคาประมาณเท่าไหร่คะ
นะฮะ ประมาณสัก สองพันแปดร้อย บวกลบครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของแต่แต่ละแผ่นอีกทีนึง
ถ้าแบ่งขายเราจะขายเป็นขนาดตามพื้นที่นะคะ
อันนี้อาจจะต้องเช็คเป็นขายเป็นตามพื้นที่ฮะ ใช่ก็ราคาแต่ละตัวอาจจะไม่เท่ากันบวกลบนิดหน่อยเนาะเพราะว่า
ใช่แต่ว่าจะอยู่ที่ประมาณ
เล็กใหญ่
สองพันแปดร้อยบวกลบค่ะ
สองพันแปดร้อยบวกลบครับ นะส่วนพื้นเต็มๆนี่พื้นเต็มๆที่เป็น
เป็นขนาดแบ่งขาย
shoulder ฮะ อันนี้ก็ราคาประมาณ เจ็ดพัน บวกลบครับ
ค่ะ
เพราะว่าผืนค่อนข้างใหญ่
shoulder ทั้งหมดที่เรา ใช่ ผืนเต็มที่เราโชว์ไปเมื่อกี้ก็คือ shoulder ราค่า
ใช
เจ็ดพัน บวกลบค่ะ
ครับอืมจริงๆอยากอยากให้ดูว่ามันใหญ่มากนะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่ามันแพงแต่ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วผมว่ามันก็โอเคนะอย่างอันเนี้ย
มันมันไม่ มันใหญ่อยู่นะ
ยาวมันเกือบร้อยยี่สิบเซนนะครับเนี่ยความสูงร้อยยี่สิบเซนถ้าด้านขวางเนี่ยอยู่ประมาณสัก ประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบเซนได้นะฮะก็ขนาดคร่าวๆประมาณร้อยสี่สิบคูณร้อยสิบประมาณนี้ราคาก็ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ที่บอกกับลูกค้าเนาะ อ่า ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะตอบให้นะครับแล้วก็ฝากแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไล่บอกรหัสสีกันละ
มีคำถามอะไรไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ทีละสีเลยนะฮะเดี๋ยวลูกค้าเตรียมจดเลย
ใครใครเล็งเอาไว้เลยนะใครชอบสีอะไร
เล็งสีอะไรไว้
เดี๋ยวท้ายไลฟ์มี
จดไว้ก่อนนะฮะ
มีแจกนะ แต่ต้องไวนิดนึงนะคะลูกค้าเรามีคิวเรามี
เดี๋ยวผมบอกเริ่มแล้วค่อยพิมพ์มานะ
<laughs> โอเค อันนี้จำ
อ่า
อันนี้ให้ลูกค้า
อันนี้เดี๋ยวเราบอกรหัสสีก่อน
ดูไปคร่าวๆ จำไว้ก่อนว่า เอ๊ะ ตัวเองมีในใจรหัสสีอะไร หรือบางอันมันไม่มีรหัสอะค่ะ ลูกค้า มันก็จะมีเป็นชื่อ น่าจะมีอยู่สองตัวที่ไม่มีรหัสเนาะ เป็นธรรมชาติ
อ่าใช่มีมีแค่สองตัว
แล้วก็มีโอลิวานะคะ
โอลิว่าใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราเราเริ่มดูสีกันเลยดีกว่าอันนี้สีธรรมชาติฮะ
อันนี้ธรรมชาติเลยใกล้ๆสวยค่ะ
เป็นหนังที่สวยๆใสๆถ้าผิวสัมผัสเนี่ยจะดีมากเพราะว่าไม่มีการ coating อะไรเลยฮะแต่เห็นว่ามัน
ใช่ ไม่เคลือบเนอะ coating ก็คือไม่ได้เคลือบอะไรนะคะ
ใช่ไม่ไม่ไม่เคลือบอะไรเลยใช่ ลูกค้าไปไป fade สีเนี่ยมันจะสวยมากใช่
เฟดสีได้
ผิวธรรมชาติมากนะฮะอันนี้คือสีธรรมชาตินะฮะ
อันนี้สีธรรมชาติค่ะ
เนี่ยฮะถ้าถ้าถ้าอย่างว่าเนี่ยสีธรรมชาติเห็นไหมฮะขอบมันก็จะขาว
ใช้อะไรขัดคะขอบ เราเราไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม้ กำ
หมายถึงว่าเราใช้อะไรในการขัดขอบได้
อ๋อ ก็ถ้าเวลาขัดขอบเนาะก็กระดาษทรายปรับแต่งขอบ
แล้วก็ใช้กำกำ
ใช้แล้วก็อ่าจะมีกำฮะอันนี้ของโทโคโนเล่ครับอันนี้
ใช่เอากำ อ่า เอากำนี้ลงยังไงคะ
อันนี้ที่ร้านก็ขายก็
ก็คือลงไปแล้วก็เอาไม้ขัด
รูปบางๆนะฮะเอาไม้ขัดแค่นี้เงาเลยครับรู้เรื่อง
เงาเลย
อ่าอันนี้คือสีธรรมชาตินะครับเป็นสีหนึ่งฮิตเหมือนกันเนาะคนก็นิยมใช้เป็นสีง่ายๆ
ลูกค้าถามว่าสีน้ำทะเลรหัสอะไรคะ หนังบูเทโลกับพูโบต่างกันยังไงคะ
สี โอ้ต่างกัน เดี๋ยวเอาพูโบมาให้ดูเลยดีกว่า
ข้อหนึ่ง อ่ะ เอาพูโบมาให้ดูเลยข้อแรกคือคนละลงฟอกแล้ว
พูโบพูโบ ขอขอพูโบขอพูโบชิ้นหนึ่งขอพูโบชิ้นหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
สีอะไรก็ได้อันนี้ฮะ Buttero ให้ดูก่อนว่า Buttero คือหน้าเรียบธรรมดา
เอา A S A C ดีกว่า
นะครับ นี่หยิบหยิบได้ไหมล่ะอ่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ ช่วยหยิบหน่อยค่ะ เดี๋ยวเอาพูโบให้ดูนะคะ ว่ามัน มันต่างกันยังไง
นี่แต่ว่านี่ฮะพูโบฮะเราจะเห็นคราวที่แล้วเราไลฟ์กันไปแล้วเนาะกับพูโบเนี่ย ชัดไหมเอ่ย
ชัดค่ะชัดไม่ต้อง
พูโบเนี่ยมันจะมี
ต้องเถิบมาเมื่อกี้ มุมเมื่อกี้
มันจะมี texture ของมันคือเป็นลายๆนะฮะเพราะว่าอันนี้คือเกิดจากการที่เราเอากระดาษทรายมาขัดด้วยมือมาปั่นปั่นปั่นให้หน้าเนี่ยมันมี
อ่า เนี่ยค่ะ อ่า ตรงนี้ค่ะ
texture ขึ้นมานะครับ หนังมาจากคนละโรงฟอกกันด้วยนะฮะแต่ว่าอยู่ในเครือตามือเหมือนกัน
พูโบกับบูเทโลอ่ะ ใช่ อยู่ใน อยู่ในสมาคมเหมือนกัน แต่ว่าพูโบเนี่ยจะเป็น เอ่อ จากโรงฟอกบาดาลาซี่คาโลนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น เอ่อ บูเทโลเนี่ยจะมาจากโรงฟอกวาเพีย ถามว่าต่างกันยังไง ถ้าลักษณะเนื้อหนังคือบูเทโลเขาจะเป็นหน้าเรียบเลย
นี่
เป็นหน้าเรียบเรียบอ่า
อ่า อ่านี่ฮะหน้าเรียบ
เป็นเรียบเรียบใช้แล้วก็ทำสินค้าแบบอารมณ์เป็นเรียบเรียบใช้งานง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพูโบเนี่ยก็คือเขาจะเป็นลักษณะหนังที่ผ่านการขัดก็คือจริงๆหน้าเขาเนี่ยจะเป็นเรียบๆปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเขาจะมาผ่านการขัดด้วยมือเพื่ออะไร ให้ ให้ความสวยของหนังลักษณะของหนังมัน มัน มันมีสไตล์ของมันอะเนอะอาจจะ
มันมี texture ขึ้นมา
อาจจะออกแนวแบบวินเทจหน่อย อาจจะออกแนวแบบว่าเซอร์เซอร์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย บูเทโลก็คือมันก็
มันก็จะเรียบเงาเนาะ
จะ อย่างบูเทโลมันก็จะเงาเรียบแล้วก็เข้มขึ้น แต่อย่างพูโบเนี้ยมันก็จะเหมือนกับว่ามีน้ำมันมากหน่อย เวลาใช้ไปสีก็จะเข้มเข้มเข้ม และจากที่มันเป็นลาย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 เนี่ย มันก็จะค่อยๆเรียบค่อยๆเรียบคล้ายๆหนังออยอะค่ะลูกค้า
อ่าใช
อันเนี้ยก็คือความต่างกันของบูเทโลกับพูโบค่ะลูกค้า
่ ครับ ถ้าถ้าถ้ามีลูกค้านะฮะเคยเคยใช้พูโบไปแล้วเนี่ยอยากอยากให้แชร์เหมือนกันนะลองลองถ่าย่รูป
ใช ถ่ายรูปแบบเหมือนกับ
มาโพสต์ลงให้หน่อยว่าแบบเฮ้ยใช้ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะว่าแบบมันพวกนี้มันต้องใช้ระยะเวลาในการใช้เหมือนกันเนาะไม่ใช่ว่าแบบ
เป็นยังไง ลูกค้าบอกชอบพูโบ เล็งสีเขียวพูโบอยู่ค่ะ
ออกมาปุ๊บอ๋อสั่งมาได้เลยครับมีของพร้อมส่งทันที
<laughs> ฝั่งขวาที่มีลายลายสวยเรียกหนังอะไรคะ
นะฮะ
ฝั่งขวาสีอะไรอ่ะลูกค้า
ฝั่งขวา ฝั่งขวา
ฝั่งขวาสีอะไรสีม่วงเหรอคะไม่มีลายลาย
นี่เหรอ เราเห็นมันเห็นถึงตรงไหนเนี่ย
มันเห็น <laughs> ไม่มันเห็นแค่แค่ไม่ เดี๋ยวยังไงฝากฝากลูกค้าที่ที่ถามมาว่าฝั่งขวาที่มีลายลายสวยๆนี่คือ
น่าน่าจะอันนี้หรือเปล่า
แจ้งสีมาอีกทีนึงเราเราเรามองไม่เห็น
อันนี้ป่ะฮะอันนี้คือเขียว
อันนี้หรือเปล่าคะ อันนี้คือสีเขียว Buttero นะคะ
สิบเอ็ด
สีหนึ่งหนึ่งค่ะ
ครับอันนี้คือรหัสสีสิบเอ็ดนะฮะ อันอันนี้ลายของเขาอ่ะมันไม่ได้เกิดจากการยับหรือว่าเกิดจากการพับงอนะฮะลายนี้คือเกิดจากเป็นช่วงคอครับเป็นช่วงช่วงคอของวัว ถ้าถ้าด
ลูกูค้าที่เข้ามาใหม่เอ่อถามว่าขายยังไง Buttero เราขายนะคะเรามีสามขนาดค่ะ เรามีสามขนาดนะคะ
จ๊อบจ๊อบช่วยช่วยจับหน่อย
บูเทโล เอ สี่ เราขายห้าร้อยค่ะ
อ่านี่
แบ่งขายประมาณร้อยคูณสี่สิบเซนอยู่ประมาณ
เห็นไหม
สามพัน บวกลบนะคะแล้วก็เต็มแผ่นอย่างเงี้ยค่ะที่กำลังโชว์
อ่าอันนี้อันนี้คือเต็มแผ่นนะฮะ
เจ็ดพัน บวกลบค่ะ
เต็มแผ่น อันนี้คือรอยคอของเขาอืม
อ๋อลูกค้าถามว่าสีน้ำตาลที่โชว์เมื่อกี้ พูโบค่ะลูกค้า
พูโบพูโบ
อันนี้นะคะพูโบค่ะนี่ค่ะ ลายอย่างนี้เลยค่ะลูกค้า
อันนี้พูโบจะมีลายนี้เราเรียกพูโบฮะ
ใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะเรียบขึ้นเรียบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมันจะมีน้ำมันอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ไม่ได้น่ากังวลอะไรนะคะใช้มันก็จะคนละสไตล์กับ Buttero แล้วแต่ความชอบค่ะ อันนี้คือพูโบนะคะ เอ สี่ พูโบ เอ สี่ ก็ห้าร้อยค่ะสั่งได้เลย โอเค ต่อค่ะเมื่อกี้สีธรรมชาติแล้วต่อไปสีอะไรเอ่ย
ต่อฮะ เดี๋ยวเราเรามามาดูสี Buttero กันก่อนเนาะ
ลูกค้าเข้ามาใหม่ฝากแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวตอนท้ายไลฟ์เรามีแจกบูเทโลเนาะ
อ่ะบูเทโลนั่นแหละอันนี้สีธรรมชาตินะครับ
แต่ว่าใครไม่แชร์แอบบอกว่าอาจจะไม่ได้นะ
อืม
ช่วยแชร์ให้ด้วยค่ะ
อันนี้แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าดูจับสียากนะเรามีตัวอย่างครับนี่ปั๊มไว้ให้ครบทุกสีมีรหัสสีพร้อม นี่ก็สแตมป์ไว้ให้เลยฮะเอาไว้ให้ลูกค้าเลือกนะครับ
โอเคเมื่อกี้เป็นสีอะไรต่อคะธรรมชาติแล้วก็
ได้เลย อ่านี่ธรรมชาตินี้คือสี่ศูนย์สาม
สีศูนย์สามค่ะ
สี่ศูนย์สามเป็นสีเหมือนธรรมชาติที่เฟดสีขึ้นมานิดนึงครับมันจะมีความแบบ เอ่อเฟดนิดนิดอ่าจะไม่ได้แบบเข้มมากจะเป็นสีอ่อนๆถ้าถ้าเทียบกับธรรมชาติคือขยับ step ขึ้นมาหนึ่ง step เนาะ
ประมาณนี้เดี๋ยวต้องเถิบมาทางนี้หน่อยค่ะ
อันอันนี้อันนี้ธรรมชาติฮะ
อ่าอย่างเงี้ยเห็นค่ะ
อันนี้สี่ศูนย์สามครับนี่
ค่ะ โอเค
ถัดจากสี่ศูนย์สามนะฮะ
ต่อค่ะ
อันนี้คือสี่ศูนย์สองครับเริ่มน้ำตาลขึ้นมาเรื่อยๆนะถ้าถ้าเทียบกันเนาะนี่ธรรมชาติศูนย์สามนะฮะแล้วก็ศูนย์สองครับอันนี้เริ่มเริ่มเข้มขึ้นมาฮะจำรหัสสีดีๆนะฮะเดี๋ยวผมเปิดปุ๊บเริ่มปั๊บแจกเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่พิมพ์รหัสสีเข้ามานะครับว่าอยากได้สีอะไรนะครับ
ตอนท้ายไลฟ์นะแจกบูเทโลนะคะขนาดเอสี่
อ่า เดี๋ยวเรา เราเริ่มแล้วเดี๋ยวค่อยพิมพ์นะครับ
ลูกค้าลองเล็งๆสีไว้ก่อนนะที่เราบอกไป
ยังไงตอนนี้แชร์ก่อนนะครับ
ชอบสีอะไรนะคะฝากแชร์ด้วย
ส่วนตัวนี้ฮะสีศูนย์สองส ม
เซมต้องมาทางอ่าค่ะใช่ถึงจะเห็นค่ะต้องเป็นมุมนี้
อันนี้เนาะ ศูนย์สองสามครับอันนี้ ศูนย์สองสามจะเป็นสีที่แบบอมแดงนิดนึงอ่าจะมีความแบบแดงอยู่หน่อยๆสีศูนย์สามเนี่ยศูนย์สองสามอันนี้ศูนย์สองสามนะฮะ
ค่ะ
กับอันนี้สีศูนย์เจ็ดสีศูนย์เจ็ดก็คือออกน้ำตาลเริ่มเข้มแล้วฮะนี่ศูนย์
ลูกค้าน่าน่าจะเริ่มเข้าใจว่าทำไม Buttero ถึงต้องเป็นรหัสสี เพราะว่าเขาทำสีค่อนข้างใก่ล้กันมากเลย
ใช เนี่ยฮะ
ใกล้กัน
ถ้าถ้าโทนโทนที่แบบโทนโทนแทนลูกค้าหลายคนเนี่ยเรียกแทนน้ำตาล
ใช่บางทีลูกค้าสั่งแทนคือเรา
ซึ่ง เนี่ยมันมันไม่รู้เลยว่าสีไห่นเนาะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะใช้รหัสสีในการเลือกอันนี้คือธรรมชาติทุกคนรู้อยู่แล้วธรรมชาติเป็นแบบนี้
ใช ค่ะ ธรรมชาติ
อันนี้คือสี่ศูนย์สามครับไล่ศูนย์สอง ศูนย์สองสาม ศูนย์เจ็ดครับแล้วก็ศูนย์หกคือน้ำตาลนะฮะ ก็จะสีก็จะโทนสีประมาณนี้เนาะถ้าดูจากนี้น่าจะชัดที่สุดละ
ค่ะ
เอาเอาไว้เดี๋ยวผมถ่ายรูปสีให้ดูอีกทีหนึ่ง
ลูกค้าถามว่า ตัวอย่างทั้งสองแบบ Buttero กับ Puvo มีขายไหม จะได้เลือกง่ายในการเลือกใช้
เอ่อ บูเทโลมีฮะแต่ว่าพูโบเนี่ย
บุเทโลตอนนี้มีมีขายอยู่นะคะ
อ๋อ
ทักมาได้
อ่าสวัสดีครับ
ทักมาได้ค่ะ
รอ ได้ส่วนอันนี้ฮะสีแดง
แล้วก็พูโบนี่ก็คือกำลังกำลังกำลังทำอยู่นะคะ ชุดตัวอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะคะ ลูกโทษนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ต่อเนาะ
เดี๋ยวมีมีมีอันนี้ต่อเดี๋ยวให้ดูสีตรงกลางก่อนอันนี้สีอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาใหม่ฝากแชร์ด้วยนะคะ
อ่ะอันนี้สีแดงครับสี่ศูนย์เก้า
ค่ะ เราอาจจะต้องไปไปเร็วนิดนึงเรื่องสี
ครับอันนี้สีดำนะฮะ
สีดำนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ
หนึ่งร้อยอันนี้ดำสนิทหนึ่งร้อยครับ นี่ อันนี้ฮะ โอลิว่าครับ
โอลิวาลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะ
อันนี้หนึ่งสามศูนย์เป็นสีเทาครับ
สีเทาค่ะสีเทาค่ะ
แล้วก็สีส้มครับสิบสองนะครับ
สีส้มค่ะ หนึ่งสองค่ะ
อันนี้สีม่วง
ม่วงค่ะ หนึ่งสามหนึ่งค่ะ
หนึ่งสามหนึ่งครับ นี่สีเขียวสียอดฮิตอีกสีหนึ่งฮะ
หนึ่งหนึ่งค่ะ
สีชมพูครับ
สีชมพูหนึ่งศูนย์หนึ่งปะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
อ่าค่ะ
สีเหลืองครับ
สีเหลืองค่ะ
สิบหก
หนึ่งหกนะคะ
หนึ่งหกฮะแล้วก็อันนี้สีสวยเหมือนกัน
น้ำเงินค่ะ
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สองค่ะ
เอเอาเลยมะจะได้จบเลย ได้งั้นเดี๋ยวเอาเอาเริ่มเลยก็ได้ครับสำหรับลูกค้าที่
<laughs> พอดี เดี๋ยวนะคะฝากฝากนิดนึงลูกค้าแชร์ให้หน่อย แล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ถึงถึงขั้นสุดท้ายแล้วเนาะท้ายไลฟ์แล้วแล้วเนาะลูกค้ามีคำถามอะไรอีกไหมคะ
ได้ฮะ
ยังไงถ้ามีคำถามอาจจะถามต่อใน inbox ก็ได้ค่ะหรือว่าโทรถามทางร้านก็ได้นะคะ
ไม่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายไลฟ์แล้วตอนนี้เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราแจกกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวเราอาจจะขอขอแจก Buttero กติกาคืออะไรคะ ก็คือเอ่อ
อ่าห้าคนแรกแล้วกันเนาะ
ขอคิวหนึ่งถึงคิวห้านะคะพิมพ์เลยค่ะ
ครับ
พิมพ์ชื่อสีที่อยากได้เลยค่ะ
เอา เอาเครื่องของแอดมินเป็นหลักนะครับพิมพ์ชื่อสีที่อยากได้มาเลยห้าคนแรก
ค่ะ แต่ต้องแชร์นะห้าคนนั้นต้องแชร์นะคะ
อ่าแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวแป๊บเดียวน่าจะได้เลยห้าคน แล้วเดี๋ยวเราส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีถึงบ้านเลยครับลูกค้าเลือก
ใครอยากได้อะไรพิมพ์ชื่อสีเลยเราเราส่งอีเอ็มเอส
รหัสสีมาเลยนะฮะสีตามนี้เลย
ฟรีถึงบ้านเลย ใครอยากได้สีอะไรพิมพ์มาเลยค่ะ ห้าคิวแรกค่ะ คุณเดี่ยวอัศวินนะคะ คุณเดี่ยวอัศวิน คุณทรงวุฒิค่ะ คุณวันค่ะ
อ๋ออันนั้นเป็น
นี่นี่นะฮะสีประมาณ
ค่ะ
ได้ทำเคสโทรศัพท์ทำสายนาฬิกา
นี้ กี่คนละสามละ
อันนี้มันเป็นหนังนอก
เอ่อครบแล้วนะคะ
อ๋อครบแล้ว
ถ้าซื้อ
ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ
เขาจะมีใบการันตี
ขอครอปก่อน
คนคนแรกนะคะ คุณ
เพราะเขาจะใช้คู่กับหนัง
คนแรกนะคะคุณเดี่ยวอัศวิน แล้วก็
ที่ไลฟ์สดอยู่
คุณทรงวุฒิคนที่สอง
พวกนี้
คุณวันคน
อิตาลี
ที่สาม คุณเกิดสิริคนที่สี
ส่วนมากเขาจะเอาไปทำพวกสายนาฬิกา
่ แล้วก็
แล้วก็
อีกท่านหนึ่ง อีกท่านหนึ่ง
ใช่
ขอพิมพ์เป็นรหัสนะคะ ใครไม่ได้พิมพ์รหัสแอดมินขอข้ามเนาะ
ครับ
คนสุดท้ายคุณเต้ยค่ะ สี่ศูนย์สามค่ะ
เต้ยนะครับ โอเคได้ ตอนนี้ครบแล้วนะครับ ห้าคนใช่
ครบห้าท่านแล้วนะ
ฮะ ครับ
อันนี้เราแจก Buttero เอ สี่ นะคะมูลค่า
ครับ
ห้าร้อย บาทนะคะ ส่งให้ลูกค้าถึงบ้านฟรีเลยยังไงก็ฝากติดตามไลฟ์ของเราด้วยเราจะพยายามมาไลฟ์
ครับ ได้ฝากแชร์กันด้วย
ทุกอาทิตย์เลยนะคะ ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ
ครับ
ลูกค้าขอบคุณมากเลย
ครับ โอเคได้
ขอบคุณลูกค้าที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ขอบคุณมากก็
ยังไงก็มีคำถาม inbox เข้ามาแล้วกันเนาะ
ถ้ามีคำถาม inbox ได้เลย อยากดูสีไหน
นะฮะ
เดี๋ยวแอดมินถ่ายรูปให้เพิ่มเติม
ครับ
วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากเดี๋ยวเราทักไปนะคะ
ครับได้ครับ
ห้าท่านคน ห้าท่านนั้นที่ที่ที่แจ้งสีมานะคะ แล้วไว้เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์เรื่อยๆครับทุกพฤหัสนี่แหละเดี๋ยวจะแจ้งล่วงหน้าว่าจะประมาณกี่โมงเนาะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไลฟ์กันใหม่ เราจะแจ้งล่วงหน้า มีแจกของเล็กๆน้อยๆ
ครับ
Buttero หนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆนะคะ ฝากด้วย ไปแล้วเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีคร
ขอบคุณนะคะ สัวัสดีค่ะลูกค้า
บ
ขอบคุณมากค่ะ
อ้าวจ็อบเน่ลูกค้า